วันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำผัดไทยโบราณ ผัดจานใหญ่ๆ ปรุงในกระทะ ไม่ต้องทำน้ำซอสรอ แป๊บเดียวไม่เกิน 5 นาทีก็ได้ทานแล้วครับ วันนี้ผมใช้เป็นเส้นผัดไทยของตรา 505 นะครับ ก่อนจะผัดก็ให้เรานำเส้นมาแช่น้ำก่อนครับ ขึ้นจากน้ำแล้วเราจะลงกระทะเลยนะครับ ถ้าใครใช้เป็นเส้นแห้งก็แช่น้ำจนนิ่มนะครับ ก่อนจะผัด เรามาเริ่มผัดกันเลยครับ ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมัน ผมใช้เป็นน้ำมันหมูนะครับ เพราะว่าทำกากเจียวด้วย ตามด้วยหอมแดงสับหยาบ เจียวให้พอหอม สูตรนี้เป็นสูตรผัดไปเลยนะครับ ไม่ได้ทำน้ำซอสรอ ผัดจานเดียว จานใหญ่ๆทานเอง เต้าหู้ครับ เต้าหู้เนี่ยผมทอดมาแล้วรอบหนึ่งนะครับไชโป๊วหวาน กากเจียว กุ้งแห้ง ผัดทานเอง ใส่ไม่ต้องประหยัด ผัดให้มันหอมแป๊บนึง เติมน้ำเปล่า ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว เต้าเจี้ยว ไม่ต้องเยอะครับ เดี๋ยวจะเค็ม น้ำมะขามเปียก อันนี้ความชอบส่วนตัวครับ พริกป่นเล็กน้อย ขั้นตอนนี้ก็ชิมรสดูนะครับ ชิมให้ออกเข้มหน่อย เส้นที่เราแช่น้ำไว้ครับ ขึ้นจากน้ำก็ลงกระทะเลย ผัดให้เส้นนิ่มก่อน เส้นผัดไทยนี่จะมีความเหนียวความแข็งอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องผัดให้เส้นนิ่มก่อน ถ้าใครที่ทำน้ำสำเร็จไว้ก็ให้เราผัดกับน้ำเปล่านะครับ เส้น ผัดกับน้ำเปล่าให้นิ่มก่อน ก่อนที่เราจะใส่น้ำซอสลงไปนะครับ เติมพริกป่นอีกหน่อยครับ ดูเส้นให้นิ่มพอดีนะครับ ไม่ต้องให้สุกมาก ไม่ต้องให้สุกจนเละ เพราะไม่งั้นเส้นก็จะพันกัน ก็พอน้ำแห้งพอดีครับ ใส่ไข่ผัดทานเองใส่2ฟอง เขี่ยไข่ให้แตก พลิกเส้นมาทับไข่ ถั่วงอกลงไป กุยช่าย นี่ครับ กลับมาปิดไว้ แค่นี้ครับ เสร็จเรียบร้อย ผัดไทยอย่างรวดเร็ว ทำทานเองที่บ้าน ง่ายๆครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะครับ ผัดไทยโบราณสูตรทำทานง่ายๆครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันดู ผัดไทยนี้ต้องได้3รสนะครับ หวานเค็มเปรี้ยว เส้นเหนียวนุ่มครับ สูตรนี้ทำง่ายมากๆครับ ทำทานเองที่บ้าน ทำได้ง่ายๆครับ ผัดทานร้อนๆที่บ้าน เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ